ยี่สิบเจ็ด สัจจกิริยา ในเวลาตอนหัวค่ำ ฉันมักไปอยู่บนลานอโศกเสมอตามลำพัง หรือบางที กับเมธินีในเย็นวันที่เล่ามานี้ ฉันไปอยู่บนลานอโศกแต่คนเดียว เมื่อจิตใจไม่เป็นปกติเช่นนั้น อยู่ตามลำพังเป็นการดีกว่าอะไรหมด พระจันทร์กำลังเต็มดวง ฉายแสงลงมาสว่างเหมือนกับคืนครั้งกระโน้นที่ไม่ลืมเลย และขณะยืนอยู่ใต้ต้นอโศกซึ่งมีช่อดอกออกเต็ม ฉันคิดหาทางเสี่ยงทาย พอให้คลายความทุกข์ที่วิตกอยู่วาบวาบใจ ยืนอยู่สักครู่ก็นึกอธิษฐานว่า ถ้าระหว่างตัวฉันที่ยืนอยู่นี้กับต้นอโศก มีดอกอโศกสีเหลืองอย่างหญ้าฝรั่น ร่วงลงมาภายในเวลาที่นับยังไม่ถึงร้อยแล้ว ก็เป็นอันว่า กามนิตคู่รักยังคงมีชีวิตอยู่ เมื่อฉันนับได้ห้าสิบ ดอกอโศกร่วงลงมาหนึ่งดอก แต่เป็นเหลือง ครั้นนับไปถึงแปดสิบ ฉันก็ค่อยนับให้ช้าลงทุกที ยังไม่ทันถึงร้อย เสียงประตูที่อยู่ตรงมุมดัง เหลียวไปดูทางบันได ที่สำหรับคนสวนและคนงานขึ้นมา เห็นบิดาฉันมีสาตาเคียนตามมาข้างหลังถัดไปเป็นทหารหลายคนมีอาวุธครบ แล้วถึงชายคนหนึ่ง รูปร่างสูงใหญ่กว่าคนเหล่านั้นมาก ต่อไปก็มีพวกทหารกำกับมาข้างหลังด้วย ทหารสองคนหยุดเฝ้าอยู่ที่ประตู นอกจากนั้นเดินเข้ามาที่ฉันยืนอยู่ ฉันสังเกตดูในที่มืด ดูเหมือนคนที่รูปร่างสูงใหญ่นั้น เดินไม่ค่อยสะดวก เวลาก้าวย่างไปก็มีเสียงชิงช่าง ขณะนั้น ดอกอโศกสีเหลืองแดงก็ร่วงลงมา ตกอยู่ที่เท้าของฉันทันที ซึ่งในเวลานั้นกำลังตกตะลึงลืมนับเสียแล้ว เพราะเหตุนี้ จึงไม่แน่ใจว่า เมื่อเวลาร่วงลงมา จะถึงเวลาที่นับครบร้อย หรือยังก็ไม่ทราบ พวกที่มาเวลานั้น พอออกพ้นเงาผนังมาถึงตอนที่แสงเดือนฉายสว่าง ฉันก็ตกใจเยือก เพราะเห็นคนที่รูปร่างใหญ่โต ถูกจำโซ่ตรวนทั้งเท้าและมือ มีโซ่ล่ามไปติดอยู่กับพวกคอเป็นสองเส้น และมีโซ่ล่ามออกจากพวงคออีกสองเส้น สำหรับทหารสองคนถือกุมไว้ที่คมมีพวกดอกยี่โถ สีแดง คล้องห้อยลงมาถึงอกที่มีขนรุงรัง บนศีรษะโรยอิฐผงเหลืองแดง ลักษณะดังนี้เป็นนักประเภทที่จะถูกพาตัว ไปประหารชีวิต ส่วนผมนั้นยุ่งเหยิงหลุบลงมาปิดหน้าประจบกันกับหนวดเครามองเห็นแต่ลูกตา ทำให้ดุร้ายน่ากลัวยิ่งขึ้น ดวงตามีแสงวาว มองดูฉันแวบเดียว แล้วก็เหลือบไปมองทางโน้นทางนี้ ไม่ผิดอะไรจากสัตว์ดุร้าย ผู้ที่ยืนอยู่ต่อหน้าฉันนี้เป็นใคร เป็นอันไม่ต้องถามถึง แม้พวงดอกยี่โถแดงจะปกคลุมพวงมาลานิ้วคน อันเป็นเครื่องหมายแห่งชื่อเขา ก็ย่อมจะเดาถูกว่าเป็นใคร สาตาเคียนพูดก่อนว่า นี่แน่ องคุลิมาน จงเล่าซ้ำให้ฟังอีกครั้ง เรื่องที่เอ็งได้สารภาพไว้ ในคราวที่ถูกทรมานซักปากคำ ถึงที่เอ็งฆ่าพ่อค้าหนุ่มคนหนึ่งชื่อกามนิต ชาวกรุงอุชเชนี เสียงตอบดังโฮกฮากว่า กามนิตไม่ได้ถูกฆ่า เป็นแต่ถูกจับตัวไป แล้วเราจัดการตามวิธีของพวกเรา ต่อไปนี้ก็เล่าเรื่องย่อๆให้ฟังเหมือนที่บิดาฉันเล่าให้ฟังครั้งหนึ่งแล้ว ระหว่างนั้น ฉันยืนพิงต้นอโศก เอามือทั้งสองเหนี่ยวกิ่งพยุงตัว จับยึดเสียแน่นจนเล็บจิกเข้าไปในกิ่งเพื่อไม่ให้ล้ม เมื่อองคุลิมาลเล่าจบแล้ว รู้สึกว่าสิ่งต่างๆหมุนไปหมดถึงกระนั้นก็ยังมีมานะไม่ยอมแพ้ ฉันพูดว่า เอ็งเป็นโจร และเป็นผู้ร้ายชั่วชาติ ใครจะเชื่อคำพูดของเอ็ง ทำไมเอ็งจะพูดตามที่ถูกบังคับให้พูดไม่ได้หรือ ในทันทีกันนั้น รู้สึกคล้ายจะมี อะไรสังหรณ์ เห็นมีความหวังขึ้นบ้างรางๆ จึงพูดว่า ดูดวงตาเองสิ ดวงตาที่ใครเห็นก็ตกใจกลัว แต่เองไม่กล้ามองตรงดูข้า ซึ่งเป็นแต่ผู้หญิงอ่อนแอเท่านั้น ทั้งนี้ก็เป็นพิรุธ ส่อให้เห็นว่าเองเป็นชาติขี้ขลาด ถูกบังคับไม่ให้พูดความจริง องคุลิมานมิได้เงยหน้าขึ้นดู คงก้มอยู่ แต่หัวเราะหึหึ ตอบเสียงดังคล้ายเสียงคำรามของสัตว์ที่ถูกล่ามโซ่ว่า ประโยชน์อะไรที่จะต้องจ้องดูเจ้า นั่นเป็นหน้าที่ของชายหนุ่มพวกเจ้าชู้ ไม่ใช่คนอย่างเรา ดวงตาของโจรใจทมิฬ เจ้าก็ไม่มีความเชื่อ วาจาที่พูดก็ไม่เชื่อ เช่นนั้น ถ้าจะให้ปฏิญญาก็เห็นจะไม่เชื่ออีกสิ พูดแล้วเดินเข้ามาสองสามก้าวกล่าวต่อไปว่า ถ้าอย่างนั้น แม่สาวน้อย จงดูพิธีสัจจกิริยา ซึ่งจะทำในขณะนี้ ขณะนั้น ฉันได้เห็นดวงตาขุ่นเขียวอีกครั้งหนึ่ง เหลือบแลขึ้นไปจับอยู่ที่ดวงจันทร์ เห็นใบหน้าซึ่งผมและหนวดเครารุงรังบังคลุมหมด นอกจากดวงตาขาววาว หายใจเฮือกเฮือก จนดอกไม้ที่คล้องอยู่เต้นขึ้นเต้นลง แล้วองคุลิมานก็กล่าวคำปฏิญญาตามลัทธิที่เรียกว่า สัจจกิริยา มีเสียงดังกระหึ่มคล้ายเสียงฟ้าลั่นไปตามเมฆว่า ข้าแต่แม่เจ้าผู้บำราบเสือให้เชื่อง เทวีแห่งราตรี มีงูเป็นมงกุฎ ผู้เต้นรำในท่ามกลางเดือนหงายบนชะง่อนผา มีมาลาร้อยด้วยกะโหลก แกว่งไปมา แยกเขี้ยวเคี้ยวฟัน ข้าแต่พระแม่เจ้ากาลี ผู้เป็นนายิกาของมหาโจร พระองค์ผู้ทรงนำข้าพเจ้าฝ่าอันตรายมาแล้วนับตั้งพันครั้ง ขอได้ทรงสดับคำข้าพเจ้า อันว่า ข้าพเจ้ามิได้งดเว้นจากการพลีบูชาพระองค์ มิได้ประพฤติตนผิดแผกไปจากกฎ ซึ่งพระองค์ได้ทรงกำหนดไว้ ดังนี้เป็นความจริงปานใด ข้าพเจ้าก็ได้จัดการแก่กามนิตตามกฎของเราที่ได้กำหนดไว้ คือกฎของผู้ส่ง ถ้าค่าไถ่ไม่มาตามกำหนดเวลา ก็ต้องจัดการกับนักโทษ คือตัดตีนสินมือ พาแหล่งนักโทษนั้น แล้วทิ้งไว้ในย่านหนทางเดิน ความข้อนี้ ก็ย่อมเป็นจริงปานนั้น ด้วยอำนาจความจริงที่สุดนั้น ขอให้พระองค์ซึ่งเสด็จมาอยู่ใกล้ข้าพเจ้า ขณะที่ได้รับความเดือดร้อนสาหัสอยู่ จงได้กระชากโซ่ตรวนที่ร้อยรัดข้าพเจ้า บันดาลให้ข้าพเจ้า หลุดจากเครื่องพันธนาการของศัตรู โดยประจักษ์เถิด องคุลิมาลทำสัจจะอธิษฐานดังนี้แล้ว ก็ดิ้นสะบัดตัวกระชากโซ่ตรวนให้ขาดออกเต็มกำลัง จนทหารสองคนที่คุมตัว ล้มกระแทกบนพื้น ทหารอีกคนหนึ่งถูกองคุลิมาลเอาโซ่ที่ล่ามมือฟาดลงไปสลบ และก่อนที่คนอื่นจะทันรู้สึกตัว องคุลิมาลก็กระโดดข้ามกำแพงไป มีสาตาเคียนร้องเอ็ดอึงไล่ตามไปด้วย ประพฤติเหตุ ที่ฉันได้เห็น และรู้เรื่องขององคุลิมาลครั้งที่ล่าสุด เพียงเท่านี้ ภายหลังจึงได้ทราบว่า องคุลิมาลกระโดดลงไปขาหัก ถูกจับตัวได้แล้วไปตายที่ในคุก เพราะต้องทรมาน เจ้าหน้าที่ตัดเอาศีรษะไปเสียบประจานไว้ ที่ประตูเมืองด้านตะวันออก ซึ่งเมธินีและสมทัตได้ไปเห็นมา เมื่อเห็นองคุลิมาลกระทำสัจจกิริยาสำเร็จจริงชัดเจนแล้ว ความสงสัยและความหวังที่ยังมี ก็เป็นอันหมดไป เลยทอดอาลัย ไม่ยินดีความบันเทิงสุขในโลกอีกต่อไปแล้ว หวังจะพบกันอีกก็แต่ในแดนสุขาวดี ตัวเธอล่วงหน้าไปอยู่แล้ว และส่วนตัวฉัน ก็ปรารถนาจะตามไปด้วยในไม่ช้า ณ ที่นั้นความสุขของเราก็จะผลิผลสมบูรณ์ เรื่องอื่นเป็นอันเลิกพูดกัน ต่อจากนั้นสาตาเคียนเพียรมาขอตัวฉันเรื่อยไป มาทีไรมารดาฉันก็เอาแต่ร้องไห้ร้องห่ม ว่าท่านเห็นจะต้องตายลงเพราะตรอมใจ มีลูกเต้าเข้าทั้งที ก็ไม่ได้ปลูกฝังมีเหย้าเรือน ทำให้เป็นที่น่าอับอายขายหน้าเพื่อนบ้าน ท่านรำพันต่างๆนานา หนักเข้าใจฉันอ่อนลงทุกที เกิดมีความคิดเห็นว่า สาตาเคียนมีคุณอยู่ ที่ได้แก้แค้นแทนเธอ ทั้งเห็นว่ามีความรักใคร่จริงๆ จนล่วงต่อมาอีกปีหนึ่ง จึงได้ยอมเป็นภริยา สาตาเคียน